สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผมทำแบบบอยนะครับพอดีเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยผมได้เข้าไปศึกษาคลิปทางของต่างประเทศนะครับก็ได้เห็นอยู่หลายคลิปนะครับเขาได้ เอา ใบมีดโกนนะครับมาทำเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับแล้วก็ นำมาต่อกับพวกหลอดไฟหลอด แอล อี ดี ต่อกับพวกมอเตอร์มันก็ติดนะครับผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับผมก็เลย จะลองมาทำดูนะครับทำแบบเขาเนี่ยครับผมแล้วก็จะลอง test กับมัลติมิเตอร์นะครับวัดกระแสไฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะผลิตไฟฟ้าได้จริงหรือเปล่านะครับคลิปนี้เรามาพิสูจน์การ การทำแผงโซลาร์เซลล์ด้วยใบมีดโกนกันนะครับ เบื้องต้นนะครับเขาก็จะเอากระดาษฟอยล์นะครับ มาทำเป็นสะพาน ที่จะเชื่อมต่อ ระหว่าง ใบมีดโกน ที่หลายๆใบด้วยกันนะครับ ก็ใช้กระดาษฟอยล์นะครับบางคลิปก็ใช้กระดาษฟอยล์บางคลิปก็ใช้สายไฟนะครับแต่ก็ใช้งานได้เหมือนกันเพราะว่ากระดาษฟอยล์ก็สามารถนำกระแสได้นะครับเดี๋ยวผมจะติดกระดาษฟอยล์เป็นแถบอย่างนี้นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเขาก็จะเอาใบมีดโกนเนี่ยมาวางเรียงนะครับ โดยใช้ใบมีดโกนเนี่ยนะครับเชื่อม ติดกันอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ไปอย่างนี้นะครับผมจะ เชื่อมติดอย่างนี้บนห้าใบแล้วก็ตรงนี้อีกห้าใบนะครับ ก็ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ผมก็จะเอาสายไฟเนี่ยมาพันกับกระดาษฟอยล์ นะครับ นี่แบ่งเป็น ขั้วบวกขั้วลบนะครับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะใช้ มัลติมิเตอร์นะครับมาทำการทดสอบนะครับเราจะเอา ตัวแผงตัวนี้ไป ตากแดดนะครับแล้วก็ ทดสอบวัดกับมัลติมิเตอร์ดูนะครับตั้งค่าไว้ทางย่านของ ดี ซี นะครับ ก็เอาสักประมาณ ยี่สิบ โวลต์นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เมื่อวัดแล้วเนี่ยมันจะมีกระแสไฟเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองนำไปทดสอบกับหลอด แอล อี ดี ด้วยนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่าอย่างที่เขาทำลงคลิปหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาลองต่อดูนะครับ นี่ เอาสีน้ำเงินนี่เป็นขั้วบวกนะครับ สีแดงเป็นขั้วลบนะครับ นะครับ เพื่อนๆดูที่ มัลติมิเตอร์นะครับ นี่ได้แค่ จุดศูนย์หก โวลต์นะครับไปถึงหนึ่งนะครับ ดูที่มัลติมิเตอร์นะครับ เนี่ยได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยครับ มันสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ แต่ก็ได้ไม่เยอะนะครับ แต่ในคลิปนี้เขาก็เอาหลอด แอล อี ดี แต่คิดว่าเป็นหลอด แอล อี ดี ที่ กินกระแสน้อยเนี่ยได้แปดแล้วนี่กันครับ สำหรับหลอด แอล อี ดี นะครับ ว่าจะทำการ ต่อให้ดูนะครับ มันก็จะไม่ติดเพราะว่าหลอด แอล อี ดี ของผมกินกระแสสูงนะครับ กินกระแสถึง หนึ่งจุดห้า โวลต์เลยนะครับ ซึ่งถ้าเอามาต่ออย่างนี้ก็คงจะไม่ติดนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ทดสอบแล้วเนี่ยมันได้กระแสไม่ถึงหนึ่งโวลต์นะครับนี่ก็ถือว่านำมาทดสอบให้เพื่อนดูนะครับ ก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้า ได้เหมือนกันในการทำแผง แบบ ใช้ใบมีดโกนเนี่ยเขาก็มีการทำอยู่หลายอย่างนี่จุดจุดสิบครับ จุดสิบเอ็ดแล้ว นี่ผม ทำตอนช่วงประมาณ สัก สี่โมงกว่านะครับ นี่จุดสิบสองละ แล้วก็เพื่อนๆดูครับ นี่กระแสมันจะไม่เสถียรนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงด้วยแสงอาทิตย์ด้วย นะครับจุดสิบสองละ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มานำเสนอ พิสูจน์ให้เพื่อนๆดูนะครับ มันก็สามารถ ผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะครับ นี่จุดสิบสาม สิบสองนะครับ นี่ ก็สามารถผลิตก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว มีอีกหลายวิธีผมก็จะลองทดสอบดูแล้วก็ถ้าเกิดได้ผลดีเป็นประการใดก็จะนำมาเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ